สวัสดีครับเป้วีออสมือสองวันนี้จัดหนักจัดเต็มกับรถสวยๆสภาพดีชุดแต่งรอบคัน สวยมาตั้งแต่โรงงานไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เอาไปใช้งานได้เลย ประหยัดน้ำมันไม่พอชุดแต่งก็ให้มาครบเป็นของสปอร์ตี้ครบเลย และเป็นสีเทาดำไม่ใช่สีบรอนซ์ไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีดำนี่คือสีเทาดำนะครับ สวยดูดีมีเอกลักษณ์ชุดแต่งครบแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกไฟ daytime ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์สวยๆพร้อมวงแหวนสีแดงนะครับ สวยดูดีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวน่าใช้ และเป็นโฉมที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ ผมจะบอกว่ารถสวยคุ้มน่าใช้มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ ไฟ daytime แอล อี ดี มีมาให้ครบนะครับ บอกก่อนนะครับว่ารายได้คันนี้นะครับ ผมขอนะสักหมื่นสี่หมื่นห้าขึ้นไป ออกได้เลยเพราะผ่อนแค่หกพันหกนะครับ ราคาเต็มนะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ ซื้อสดก็ได้จะเป็นก็ได้นะครับ สนใจทักมาโทรมานะครับ ไฟหน้าเดิมแท้จากศูนย์นะครับ กระจังหน้าหล่อๆสีดำเงา เมทัลลิกแบบนี้ ฝากระโปรงเดิมๆ สีสันผิวพรรณสภาพเนียนตา สวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาพร้อมกับนะครับ กระจกด้านหน้าที่ติดฟิล์ม แปดสิบ มาให้พร้อมครบแล้วนะครับ กระจกด้านข้าง กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวให้ครบ เป็นสีดำเงาเมทัลลิก ตัดเส้นด้วยสปอร์ตเป็นเส้นแดงๆแบบนี้เพิ่มให้รถดูดีมีเอกลักษณ์สวยโฉบเฉี่ยวน่าใช้งานนะครับ และผมจะบอกว่ารอยต่อต่างๆ สภาพกริบเลยนะครับกริบๆแบบนี้แม็กเป็นปัดเงาเทาดำคู่หน้าดิสเบรกนะครับ มีมาให้พร้อมยางดันลอปนะครับ ยางใหม่ดอกหนาๆหรือเต็มๆนะครับ สะพานยางเหลือเยอะๆแบบนี้เอาไปใช้ยาวๆ ซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ สวยคุ้มน่าใช้ใครหาอยู่นะครับ จัดมานะครับ หลังคาสภาพเดิมๆกริบๆใสๆแบบนี้นะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin แบบใหม่แล้วด้วย แล้วสัญญาณโคตรดีนะครับ ขึ้นโค้งขึ้นเขาบอกเลย ไม่ต้องกลัวสัญญาณหาย เป็นตัวเสาอากาศวิทยุแบบใหม่นะครับ และตัวนี้มีดีไซน์นะครับ ตัวรถนะครับ สวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ คันนี้มีตำหนิก็คือมีสีตรงนี้นะครับ สเกิร์ตที่ลอกนะครับ แค่นี้เองนะครับนี่ อันนี้เป็นชุดแต่งนะ ไม่ใช่ตัวสีรถนะครับ อ่า เป็นพลาสติกตรงนี้อย่าไปทำสีให้ เก็บงานให้ รถเพิ่งเข้านะครับ ที่เห็นนี่คือรถสภาพเพิ่งเข้านะครับ ไม่ใช่ขายสภาพนี้นะ ขายแบบนี้เสียชื่อแย่เลยนะครับ หูจับเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งสี่ประตูเลย เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ไฟท้ายสวยๆ เป็นตาเหี่ยว เป็นแบบ แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ถึงสองจุดนะครับ ติดมาให้ครบแล้วนะครับ ครบเลย และมีพวกสปอยเลอร์เนี่ย มีเพิ่มตรงนี้ด้วย สวยน่าใช้นะครับ ให้มาครบเลยนะครับ ให้มาครบเลยนะ ไฟเบรกมีให้ถึงสามดวงนะครับ หล่อๆ สวยๆ นะครับ สภาพดีๆ นะครับ มาดูนะครับ มาดูด้านหน้าบ้างนะครับ ความไฮไลท์คือผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับ ให้ออปชันมาเยอะมากคุ้มมากเลยนะครับ กระจกไฟฟ้ามีให้ครบ จอยสติ๊ก ปรับกระจกสี่ทิศทาง พับได้ไฟฟ้าลำโพงสี่ดอกรอบคันที่วางแก้วน้ำให้ครบอยู่แล้ว push start มีมาให้นะครับกุญแจมี keyless อ่า และก็จะบอกว่า parking sonar มีให้ครบ แท็ก ที อาร์ ซี มีให้ช่องเก็บกุญแจแบบนี้ก็มีให้นะครับ นี่เก็บนี่เลย นี่ครับเก็บตรงนี้นะครับ เก็บนี่แล้วก็พับเก็บไว้อ่ามีให้ครบฝาข้างหน้าเปิดไว้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แอร์แบ็กมีให้ทั้งเจ็ดใบซ้ายหลังหน้าขวาหัวเข่าสายเสา A เสา B นะครับเบาะคู่หน้าเป็นสีดำนะ bucket seat ตัดกับตะเข็บสีแดงหล่อๆสวยๆออปชั่นดีๆ คุ้มๆนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับเจ็ด speed และก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับ มีจอให้ด้วยอ่ะมาดูกัน มาดูกันเหยียบเบรกกดสตาร์ทปุ๊บ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน โล จอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้มีให้ครบนะครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ จอมีให้ครบเครื่องเสียงเป็นของ Dolby บอกเลยว่าเครื่องเสียงเครื่องเสียงยี่ห้อนี้บอกเลยเสียงเพลงกระหึ่มแน่นอนนะครับ ขออภัยครับอ่ะเสียงเพลงกระหึ่มแน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโทนสีดำตัวหนังสือสี พวกลูกศรนี้สัญลักษณ์สีน้ำเงินสะท้อนแสงเรืองแสงแบบนี้เห็นเด่นชัดนะครับ แอร์ออโต้ที่วางแก้วน้ำกาแฟตรงนี้มีให้สองจุดเลยนะครับ มีให้สองจุดนะครับ รีโมทรีโมทมีให้ครบนะครับ มีให้ครบเลย หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีจับ soft touch ดีมาก เรียกว่า test ดีมากเลยนะครับ อ่ะผมลองเข้าเกียร์ถอยนะพอเกียร์ถอยปุ๊บมาดูที่จอ พร้อมบอก area นะครับ สิ่งแวดล้อมรอบข้างด้านหลังเนี่ยมีตาที่สามให้เราด้วย ออปชันให้มาครบคุ้มครบน่าใช้นะครับ วิทยุ iPad App Store Bluetooth เอ วี ต่อได้หมด จอทัชสกรีนนะครับ วี ที อาร์ Bluetooth ฟังเพลงมีเดีย ต่อมือถือได้หมดเลยนะครับ คุ้มครบ น่าใช้ ออปชันให้มาขนาดนี้บอกเลยว่าอย่าพลาด และไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ไปดูกันในส่วนของ ห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูนะครับ ห้องเครื่องสำคัญมากเลยนะครับ ไปดูกันมา มาดูกันเลยนะครับ ผมรีวิวไม่นานแต่ผมให้ดูแบบละเอียดนะครับ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ มา รถสวยๆราคาดีฝากระโปรงเดิมแท้ซ้ายขวาสีเดิมทั้งหมดฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมแท้คมๆเลยนะครับ เดิมนะครับเดิมๆสภาพกิ๊บๆนะครับใครหาอยู่นะทักมาโทรมาหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ สีเดิมแท้โรงงานสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบคานหน้า หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบนะครับคานหน้าเดิมใหม่มากครบใหม่แค่สองหมื่นกิโลนะครับ น้ำฉีดตัวกระจกก็เดิมมีการตัวนี้มีตัวน้ำยาให้ด้วยนะโอ้ดีมากเลยนะครับ เครื่องเดินเงียบปกติแบตเตอรี่ไฟเต็มอยู่ครบเช็คให้หมดทุกแล้ว ผม คิว ซี ให้ทุกอย่างหมดแล้วคันนี้บอกเลย รถเพิ่งเข้าแต่สภาพพร้อมใช้พร้อมขายเลยแต่ขอไปล้างสปาปิดของเหลวให้รอบนึงก่อนนะครับ หัวหัวน็อตเดิมนะครับย้ำว่าเดิมเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีโดนนะครับ เดิม อืมขออภัยครับ อ่ะหนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบนะครับคานหน้าเดิมขารับแรงกระแทกต่างๆอยู่ครบเลยไม่มีโดนชนสภาพกริบนะครับฝาหม้อนงหม้อน้ำอยู่ครบเลยเดิมนะครับย้ำว่าเดิมเลยโอเคทีนี้จุดต่อไปไปดูฝาท้ายกันบ้าง สุดท้ายดูฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมไหมโดนชนมาหรือเปล่าถ้าโดถ้าเดิม ถ้าเดิมนะครับสภาพเดิมก็บอกเลยว่าเตรียมมือถือโทรเลยโทรหาเป้เลยนะครับซื้อได้นะครับซีลเดิมนะครับโอเคสีเดิมนะเดิมนะผมพาตรวจเลยนะครับนี่ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับเดิมไม่มีแกะเลยเห็นไหมครับดูเลยดูนะครับนี่สีเดิมแท้โรงงานจากป้ายแดงเลยโอเคราคาถูกกว่าป้ายแดงต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครจะไม่เอาล่ะอ่ะ ไฟท้ายเดิมแท้เยอรมันสแตนเล่ยี่ห้อนี้นะครับมันจะมีสองยี่ห้อนะครับสแตนเล่กับตัวของไทโคอิโตะ เหมือนเครื่องจะร้อนแล้วนะครับไม้กันสั่นเริ่มเริ่มจะงองแงกงองแงกแล้ว อ่ะขออภัยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ครางน้ำต่างๆสภาพเดิมนะครับสวยเลยแกะดูนี่ครับคานตรงนี้ต้องเดิมต้องตรงแบบนี้ไม่คดไม่งอนะครับสวยใช้ได้นะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยธรรมชาติเลย ใครอยากได้ทักมาโทรมานะครับทักมาโทรมาเลยหัวนงหัวน็อตสภาพเดิมกิฟนะครับ สภาพเดิมกิฟเลยโอเคสวยใช้ได้นะครับ น็อตเดิม ต่างๆโครงสร้างเดิมแท้หมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับนี่แกะให้ดูลูกลูกยางนะครับสภาพต้องเดิมแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันใส่ยากนิดนึงนะจริงไหมเนี่ยไม่ไม่อยากให้แกะนะครับไม่มีความชำนาญการแบบเป้นะเพราะเป้ก็เป็นช่างตรวจรถอยู่แล้วนะครับรถทุกคันก็เคยแกะมาหมดเนาะก็เลยจะรู้นะครับเนี่ยมันใส่ยากนะครับมันใส่ยาก อ่า อย่าไปหาแกะนะครับถ้าไม่มีความรู้นะ แต่เป้นะครับบอกเลยแกะบ่อยแกะให้ดูลูกแกะให้ลูกค้าดูบ่อยนะครับ ก็เลยพาลูกค้าตรวจลงตรวจรถนะครับ คันละสองพันห้าร้อยนะแต่ถ้าซื้อรถกับเป้ก็เป้ก็คิดฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะทักมาได้เลยนะครับเป้สกรีนให้นะครับ พระลงพระรางพระยองพระรองนะครับอยู่ครบ ยางอะไหล่ไม่แรงเครื่องมือนะครับยางอะไหล่ไม่มีนะถอดอยู่นะครับรถเพิ่งเข้าไปล้างนะครับไม่มีสนงสนิมขึ้นนะครับคันนี้นะครับรีบจับรีบจอง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน โครงสร้างเดิมแท้ซีลเดิมนะครับบอดี้เดิมหมดเลยโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับสวยเลยดูแบบละเอียดนะครับบอกเลยลูกค้าผมส่วนใหญ่นะครับดูจบแล้วก็โทรมาหาเป้เลยนะครับเนี่ยซีลเดิมนี่ครับตัวนี้เป็นตัวซับแรงกันเสียงจะเข้าห้องเครื่องนะที่เขาติดไว้เลยครับเนี่ย พวกนี้นะครับเป็นตัวซับแรงนะทับเสียงนะครับไม่ให้เสียงเข้าไปตัว ห้องโดยสารนะครับ เหมือนใครไม่รู้นะกล้องหลังมีให้ครบนะครับโอเค คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองหมื่นสี่พัน โลใครอยากได้จัดมานะครับ บอกเลยไมล์น้อยสภาพดีแบบนี้ อย่าพลาดเด็ดขาด สนใจโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด สวยๆแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดวันนี้เป้ต้องขอตัว เอฟ ซี ท่านกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ